วัดสายตาด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์หรือวัดด้วยระบบ manual แบบไหนจะแม่นยำมากกว่ากัน ต้องบอกอย่างนี้ครับ คือมันไม่มีอะไรที่แม่นยำกว่ากัน แต่ว่ามันเป็นการเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน ต้องปูพื้นก่อนครับว่าหลักการในการวัดสายตาครับคืออะไรเนาะ หลักการในการวัดสายตาเนี่ยคือเราจะต้องหาค่ากำลังในการหักเหของแสง ในสภาวะที่ตามนุษย์ไม่ได้เพ่งนะครับ ให้เน้นคำว่าตาไม่ได้เพ่งนะครับ จะดูสภาวะการหักเหแสงของมันนะครับ ว่าหักเหแสงเป็นแบบไหน ถ้าตกก่อนถึงจอประสาทตาก็คือสายตาสั้นถ้าตกหลังถึงจอประสาทตาก็คือสายตายาว หรือว่าถ้าตกมากกว่า หนึ่ง จุดในที่นี้ก็คือสายตาเอียงนั่นเองนะครับ ทีนี้หลักการวัดสายตาเนี่ยจริงๆ ยุคเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยคือสังเกตว่าห้องวัดสายตาเนี่ยมันจะต้องมีความยาวในระดับหนึ่งเนาะในที่นี้ประมาณสักหกเมตร หก เมตรเนี่ยคือ assume ได้แล้วว่าคนที่ถูกวัดเนี่ยไม่ได้เพ่ง การที่วัดสายตาเนี่ยเราจะต้องมองไปที่ระยะ หก เมตรตลอดเวลาเนาะ อันนี้คือหลักการวัดสายตาขั้นพื้นฐานเลย
เอาแล้วอย่างนี้ใน เครื่องคอมก็แปลว่าไม่น่าเชื่อถือนะสิครับเพราะว่าเครื่องคอมเนี่ยมันอยู่แค่ ไม่ถึงเมตรเลยด้วยซ้ำ
จริงๆหลักการวัดสายตาด้วยคอมพิวเตอร์จริงๆมันมีข้อมันก็มีข้อดีของมันเนาะไม่ได้มีแต่ข้อเสียอย่างเดียวข้อดีของมันนี่คือความรวดเร็วนะครับในการวัดนะครับในความรวดเร็วถ้าพวกคุณจำกันได้นะครับเวลาเราวัดสายตาด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยคือเวลาเราเอาคางวางหน้าผากชิดเนี่ยมองเข้าไปเราจะเห็นเป็นรูปต้นไม้รูปภูเขาอะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันจะดูเหมือนว่ามันอยู่ไกลเนาะคือรูปมันจะหลอกให้เรามองว่าอยู่ไกลเนาะเพื่อที่จะ
ใช่
assume ได้ว่าคนที่ถูกวัดเนี่ยไม่ได้เพ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยสมองของมนุษย์มันฉลาดมากนะครับคือกำลังเพ่งของเราเนี่ยระบบการเพ่งของเราเนี่ยมันเป็นระบบประสาทอัตโนมัติเนาะคือเราไม่สามารถควบคุมได้ว่าเอ้ยตอนนี้ฉันจะไม่เพ่ง มันมันทำไม่ได้เนาะคือเมื่อเรามองเข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ซึ่งมันระยะมันสั้นเนาะมันก็มีโอกาสที่กำลังเพ่งมันจะทำงานโดยที่เราไม่รู้ตัวได้ซึ่งค่าที่ได้ออกมาจากเครื่องคอมพิวเตอร์ก็อาจจะไม่น่าเชื่อถือหรือมีอาการคลาดเคลื่อนได้นะครับไม่ค่อยแนะนำให้เอาค่าที่ได้จากเครื่องคอมพิวเตอร์ไปตัดแว่นโดยตรงเนาะคือควรจะเอาไปใช้ใน process ถัดไปคือกำลังจะบอกว่าค่าที่ได้จากเครื่องวัดด้วยระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถนำเอาไปใช้ได้แต่ว่าต้องเอาไปใช้ควบคู่กับวิธีการในการวัดสายตาในขั้นตอนต่อๆไปนะครับไม่สามารถนำมาตัดแว่นโดยตรงได้นะครับ
มันจะมีวิธีหนึ่งหลังจากที่วัดสายตาด้วยคอมเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการส่องไฟเข้ามาในตาด้วยแท่งหนึ่งเนี่ยแหละอันเนี้ยผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกันแต่ว่าเรียกว่าวิธีการวัดสายตาว่าอะไรแล้วก็มันได้ค่าสายตาที่แม่นยำมากกว่ายังไงบ้างครับ
วิธีนี้อันนี้เขาเรียกว่าวิธี retinoscopy นะครับก็คือเราใช้เครื่องไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าแท่ง retinoscope เนาะมันจะเป็นแท่งที่สามารถส่องไฟเข้าไปได้แล้วเราสามารถ
อ่า
ดูได้ว่าส่องไฟเข้าไปที่ตาของของผู้ถูกวัดนะครับ แล้วก็ดู pattern การ reflect ของแสงในตาของแสงที่เราเห็นเนาะ
ดูด้วยตาเปล่า
เราคือคือคือผมมาต้องเป็นคนประเมินว่า pattern การ reflect แบบนี้มันเป็นสายตาสั้น สายตายาว หรือว่าสายตาเอียง เราจะสามารถประเมินได้ผ่านความเชี่ยวชาญของเราเองอะไรอย่างนี้ แต่ว่า condition ที่สำคัญที่สุดในการทำ retinoscopy ก็คือผู้ที่ถูกวัดอะครับต้องมองที่ระยะไกลระยะในที่นี้คือ หก เมตร เพื่อที่จะเราจะสามารถมั่นใจได้ว่าเฮ้ยคนที่ถูกวัดอันเนี้ยเขาไม่ได้เพ่ง มันก็จะไปเข้าถึงหลักการในการวัดสายตาที่ถูกต้องแล้วว่า คนที่ถูกวัดเขาไม่ได้เพ่ง แล้วเราอ่ะดู pattern การ reflect ของแสง แล้วเราสามารถประเมินมาเป็นค่าสายตา เบื้องต้นได้ว่าเฮ้ยเขาสั้นเขายาวเขาเอียงเท่าไหร่องศาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งวิธีนี้มันก็ต้องอาศัยประสบการณ์แล้วก็ความเชี่ยวชาญในการฝึกฝนนะครับซึ่งในที่นี้คือในประเทศไทยจะหาคนทำอย่างเงี้ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการฝึกฝนค่อนข้างนานนะครับ
การดู pattern ของการสะท้อนแสงจากตาเนี่ยสามารถบอกออกมาเป็นค่าสายตาได้เลยนะครับ
ใช่ครับ คือผมก็จะก็ใส่เลนส์ไปเรื่อยๆ แล้วก็ดู pattern การ reflect ไปเรื่อยๆ ว่าให้แสงมันถึงจุดหนึ่งอะครับ มันคือสายตาปกติ พอเราใส่เลนส์เข้าไปสมมติใส่เลนส์เข้าไปถึงลบลบหนึ่งร้อยปุ๊บ แสงมันเป็นแบบนี้ก็คือสายตาปกติอะไรเงี้ย ซึ่งคนที่ประเมินก็คือจะเป็นผู้ที่วัดก็คือจะประเมินว่าเอออันเนี้ยได้อะไรเงี้ย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นหลังจากวิธีนี้แล้วเนี่ยมันก็ต้องเป็นวิธีที่ละเอียดเข้าไปอีกก็คือในการใช้ phoropter ข้างบนอันนี้ ก็คืออันเนี้ยเขาเรียกว่า subjective refraction ก็คือจะเป็นการทำหลังจากขั้นตอนที่ทำ retinoscope เสร็จแล้ว จะเป็นการ
อืม
fine tune ในการหาค่าสายตาที่ละเอียดต่อไปได้อะไรเงี้ยครับ คือกำลังจะกล่าวสรุปทั้งหมดนะครับ ก็คือเราเริ่มด้วยการวัดด้วยคอมพิวเตอร์ก่อนเพื่อที่จะประเมินค่าสายตาเบื้องต้น พอคอมพิวเตอร์เบื้องต้นปุ๊บเราทับด้วย retinoscope นะครับ แล้ว retinoscope เนี่ยเรา fine tune อีกทีด้วย phoropter ในขั้นตอน subjective refraction แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอได้ค่าสายตา balance มาทุกอย่างปุ๊บเราถึงเอาแว่นให้ให้ลูกค้าลองนะครับ จะเห็นได้ว่ากระบวนการในการที่จะได้มาซึ่งค่าสายตาครั้งครั้งหนึ่งเนี่ยมันใช้กระบวนการที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็นานพอสมควรนะครับ เพื่อที่จะได้ค่าสายตาที่มันถูกต้องแล้วก็เหมาะสมกับการใช้งานจริงๆของผู้ใช้นะครับ